Hello everybody, welcome to Hello English รายการสอนภาษาอังกฤษกับครูแบม อาจารย์วิภาดาสุทธิโรธค่ะ มาเรียนรู้ไวยากรณ์ภาษาอังกฤษง่ายๆ ด้วยกันนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งในสัปดาห์นี้กับหัวข้อเรื่องไวยากรณ์เพื่อการสอบวัดระดับภาษาอังกฤษ TOEIC ค่ะ ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราว่ากันด้วยเรื่องของ linking words หรือว่า conjunction ประเภทแรกที่เราพูดถึงนั่นก็คือ coordinating conjunction ค่ะ จากทั้งหมด สาม ประเภทเนาะ conjunction นะคะ ประเภทแรกคือ coordinating conjunction ประเภทที่ สอง นะคะ คือ subordinating conjunction และประเภทที่ สาม คือ correlative conjunction ค่ะ สัปดาห์ที่แล้วเราแค่ลงรายละเอียด แค่ประเภทแรกเท่านั้นเอง นั่นก็คือ coordinating conjunction เรามาทบทวนกันสักเล็กน้อยค่ะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ ครูแบมบอกคุณผู้ฟังเอาไว้ว่า coordinating conjunctions เนี่ย มันคือตัวย่อ fanboys fanboys F A N B O Y S นะคะ เป็นวิธีการจำง่ายๆค่ะ ตัวย่อ fanboys เนี่ยนะคะ ตัวอักษรแต่ละตัวก็จะเป็นตัวย่อของ coordinating conjunction ค่ะ ตัวอักษรตัวแรกก็คือ F ค่ะ F ย่อมาจาก for F O R for F O R for มีความหมายว่า เพราะว่าใช้เชื่อมประโยคที่มีความสัมพันธ์แบบเป็นเหตุเป็นผลกัน ตัวอักษรตัวที่สองค่ะ คือตัว A A ย่อมาจาก and A N D and A N D and ที่มีความหมายว่า และใช้เชื่อมประโยคที่ไปในแนวเดียวกัน ตัวอักษรตัวที่ สาม คือตัว N ค่ะ N ย่อมาจาก nor แล้วก็ neither nor แล้วก็ neither N O R nor N O R nor N E I T H E R N E I T H E R neither มีความหมายว่า ไม่ทั้งสอง ไม่ทั้งคู่นะคะ ใช้เชื่อมประโยคที่มีความสัมพันธ์เชิงปฏิเสธค่ะ ทั้งคู่ทั้งสองส่วนเลย ตัวอักษรตัวที่ สี่ ค่ะ คือตัว B ตัว B ย่อมาจาก but But B U T but B U T but ที่แปลว่า แต่ค่ะ ใช้เชื่อมประโยคที่มีความสัมพันธ์แบบขัดแย้งกัน ตัวอักษรตัวถัดไปค่ะ คือตัว O ย่อมาจาก or O R or O R or ที่แปลว่า หรือค่ะ ใช้เชื่อมประโยคที่แสดงถึงทางเลือกค่ะ ตัวอักษรตัวถัดไปคือตัว Y ค่ะ ตัว Y ย่อมาจากคำว่า yet yet Y E T yet Y E T yet มีความหมายว่า แต่ใช้เชื่อมประโยคที่ขัดแย้งกันนะคะ ใช้กับคล้ายๆกับคำว่า but และตัวอักษรตัวสุดท้ายของคำว่า fanboys ก็คือตัว S ค่ะ S ย่อมาจาก so S O so S O so หมายถึงดังนั้นค่ะ ใช้เชื่อมประโยคที่เป็นเหตุเป็นผลกัน ทบทวนกันเรียบร้อยนะคะสำหรับ fanboys for and nor but or yet so อันนี้ก็คือที่เราเรียนรู้กันไปสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังสนใจรับฟังรายการ Hello English ย้อนหลัง สามารถรับฟังได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต ค่ะ และในวันนี้ค่ะเราจะเรียนรู้ conjunction ส่วนที่สองค่ะ หากคุณผู้ฟังพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ อย่างที่ครูแบมบอกไปนะคะว่า conjunction เนี่ยถูกแบ่งออกเป็น สาม ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกที่เราเรียนไปสัปดาห์ที่แล้วก็คือ coordinating conjunction นะคะทำหน้าที่เชื่อมประโยคสองส่วนเข้าด้วยกันนะคะที่มีความสำคัญเท่าๆกันนะคะ coordinating conjunction ประกอบไปด้วย fanboys นะคะ วันนี้เราจะพูดถึงส่วนที่สองค่ะ มีชื่อว่า subordinating conjunction ค่ะ subordinating conjunction คือคำสันธานนะคะที่เชื่อมสองประโยคเข้าด้วยกันทำหน้าที่บ่งบอกถึงเวลา บ่งบอกถึงสถานที่ บ่งบอกถึงเหตุและผล แต่จะไม่ได้เชื่อมสองประโยคที่มีความสำคัญเท่าๆกันนะคะ เพราะว่า subordinating conjunction ใช้เชื่อมประโยคสองส่วนที่มีความสำคัญไม่เท่ากันค่ะ เพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะเรียกเขาว่า ประโยคใจความรอง ประโยคใจความรอง หรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า dependent clause หรือ subordinate clause ค่ะ ประโยคใจความรองนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า dependent clause หรือ subordinate clause นะคะ ก็คือจำเป็นจะต้องพึ่งพาประโยคใจความหลักค่ะ อยู่โดดๆไม่ได้นะคะ เราจะเชื่อมประโยคใจความรองด้วย subordinate conjunction นะคะ เข้ากับประโยคใจความหลักที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า main clause หรือ independent clause ค่ะ independent clause หรือ main clause ค่ะ ประโยคใจความหลักเนี่ยนะคะ สามารถอยู่โดดๆได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องมี subordinate clause มาเชื่อมก็ได้นะคะ อยู่โดดๆได้ แต่ถ้าเกิดว่ามี subordinate clause มาเชื่อม ก็จะต้องมี subordinate conjunction ค่ะ คำเชื่อมเหล่านี้นะคะ หรือว่าที่เราเรียกว่า subordinating conjunction จะเป็นส่วนหนึ่งของประโยคใจความรองค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของประโยคใจความรอง แล้วก็จะมีเครื่องหมายคอมมาหรือในภาษาไทยเราเรียกว่าเครื่องหมายจุลภาคนะคะ เครื่องหมายคอมมาคั่นระหว่างประโยคทั้งสองค่ะ ก็คือรวมเป็นประโยคเดียวเนาะ ยกตัวอย่างเช่น These girls are already drunk, although they have not drunk much. These girls are already drunk, although they have not drunk much. เด็กผู้หญิงเหล่านี้เนี่ยเมาแล้วค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ดื่มเยอะมากมายอะไรก็ตาม ประโยคใจความหลักของประโยคนี้นะคะก็คือ These girls are already drunk. เด็กผู้หญิงเหล่านี้เมาแล้ว Although they have not drunk much เนี่ยนะคะ เป็นประโยคใจความรองค่ะ ที่ถูกเพิ่มเข้ามาเพื่อให้ข้อมูลเพิ่มเติม โดยที่ subordinate conjunction ของประโยคนี้ก็คือคำว่า although although A L T H O U G H although ที่แปลว่าถึงแม้ว่าค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคต่อไปค่ะ We had a bag of popcorn for dinner because we had nothing else to eat. We had a bag of popcorn for dinner because we had nothing else to eat. พวกเรากินป๊อปคอร์นถุงหนึ่งสำหรับมื้อเย็น นั่นก็เพราะว่าเราไม่มีอะไรเหลือให้กินแล้วค่ะ Main clause นะคะ หรือว่า independent clause ของประโยคนี้ก็คือ ส่วนแรกค่ะ We had a bag of popcorn for dinner. เรามีป๊อปคอร์นถุงหนึ่งสำหรับมื้อเย็นค่ะ แล้วก็ส่วนที่เป็นประโยคใจความรองหรือว่า dependent clause นะคะ ก็คือส่วนหลังที่มีคำว่า because เป็นตัวเชื่อมนะคะ because we had nothing else to eat เพราะเราไม่มีอะไรเหลือให้กินแล้วนะคะ นั่นคือใจความรอง ตัวอย่างประโยคถัดไปค่ะ It's urgent that something be done before more villagers are trampled to death by the elephants. It's urgent that something be done before more villagers are trampled to death by the elephants. มันเป็นเรื่องฉุกเฉินมาก ๆ ที่จะต้องทำอะไรสักอย่าง ก่อนที่ชาวบ้านจะถูกช้างเหยียบจนตายมากกว่านี้ค่ะ ประโยคที่เป็นใจความหลักนะคะก็คือส่วนแรกค่ะ It's urgent that something be done มันฉุกเฉินมาก ๆ ที่จะต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ส่วนที่เป็นประโยคใจความรองนะคะ ก็คือหลังคำว่า before ค่ะ Before more villagers are trampled to death by the elephants คำว่า trample นะคะ หมายถึงเหยียบย่ำค่ะ ในกรณีนี้คนที่เหยียบก็คือช้างนะคะ เขาบอกว่าควรจะต้องทำอะไรสักอย่างก่อนที่จะถูกช้างเหยียบตายมากกว่านี้ค่ะ ตัวอย่างประโยคต่อไปค่ะ She has aged a lot since the last time we met. She has aged a lot since the last time we met. เธอแก่ลงไปมากจากครั้งก่อนที่เจอกัน ประโยคส่วนแรกนะคะ เป็นประโยคใจความหลักค่ะ คือ she has aged a lot ส่วนประโยคใจความรองก็คือคำว่า since the last time we met จากครั้งก่อนที่เราเจอกัน เชื่อมด้วยคำว่า since นะคะ ตั้งแต่ ตัวอย่างประโยคถัดไปค่ะ We're not going to be there on time unless we park the car here and take the motorcycle taxi. We're not going to be there on time unless we park the car here and take a motorcycle taxi. เราไม่มีทางไปทันเวลาแน่ ๆ เว้นเสียแต่ว่าเราจะจอดรถไว้ที่นี่ แล้วก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปค่ะ ประโยคใจความหลักนะคะก็คือส่วนแรกค่ะ We are not going to be there on time เราไปไม่ทันแน่ ๆ ประโยคความรองที่เสริมเข้ามานะคะ ก็คือ unless ค่ะ เว้นเสียแต่ว่า we park the car here and take a motorcycle taxi เราจะจอดรถเอาไว้ที่นี่ แล้วก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปค่ะ เป็นส่วนที่เสริมเข้ามา เชื่อมด้วยคำว่า unless ค่ะ ตัวอย่างประโยคต่อไปค่ะ My kitchen roof leaked whenever it rained. My kitchen roof leaked whenever it rained. เพดานห้องครัวของฉันรั่ว เมื่อไหร่ก็ตามที่ฝนตกค่ะ ใจความหลักก็คือต้องการบอกว่าเพดานรั่วนั่นเองนะคะ My kitchen roof leaked นะคะ นั่นคือใจความหลัก ส่วนประโยครองที่เสริมเข้ามานะคะ เชื่อมด้วยคำว่า whenever เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ก็คือ it rained whenever it rained เมื่อไหร่ก็ตามที่ฝนตกค่ะ และอีกตัวอย่างประโยคนึงนะคะ Even though she appears to be at least twenty kilograms overweight, she can run quickly upstairs. Even though she appears to be at least twenty kilograms overweight, she can run quickly upstairs. ถึงแม้ว่าเธอจะน้ำหนักมากกว่าเกณฑ์ปกติ อย่างน้อยๆก็ ยี่สิบ กิโลกรัม แต่เธอก็สามารถวิ่งขึ้นบันไดได้อย่างรวดเร็วค่ะ ใจความหลักอยู่ด้านหลังค่ะสำหรับประโยคนี้คือ she can run quickly upstairs เธอสามารถวิ่งขึ้นบันไดได้อย่างรวดเร็ว ส่วนเสริมนะคะ กลับเป็นส่วนข้างหน้านะคะ เพราะว่าขึ้นด้วยคำว่า even though ค่ะ ซึ่งเป็นคำเชื่อม เป็นคำสันธานของประโยคนี้ค่ะ subordinate conjunction คือ even though Even though she appears to be at least twenty kilograms overweight, she can run quickly upstairs นะคะ นี่ก็คือเป็นประโยคสองส่วนค่ะ ส่วนหลักอยู่ด้านหลัง ส่วนรองอยู่ด้านหน้านะคะ ที่ครูแหม่มบอกตัวอย่างประโยคไปทั้งหมดนะคะ ก็คือทุกๆ subordinate clause ค่ะ คุณผู้ฟังจะขึ้นต้นด้วย subordinate conjunction ไม่ว่าจะอยู่ส่วนหน้าหรือส่วนหลังก็ตามนะคะ โดยที่ถ้าเกิดว่า subordinate conjunctions ขึ้นเป็นส่วนแรกของประโยคนะคะ จะมีเครื่องหมายจุลภาค หรือว่าเครื่องหมายคอมมาคั่นก่อนที่จะพูดถึงประโยคใจความหลักค่ะ และตัวอย่างในประโยคที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ ก็มี subordinate conjunction นะคะ คือคำว่า although because before since unless และ whenever ข้อควรระวังที่ต้องจำไว้นะคะ ก็คือ subordinate clause นะคะ จะไม่อยู่เดี่ยวๆ จะไม่แยกออกเป็นอิสระโดยเด็ดขาดนะคะ เนื่องจากเป็นประโยคใจความรอง ในภาษาอังกฤษก็บอกอยู่แล้วนะคะ ว่ามันคือ dependent clause นะคะ dependent clause dependent clause คือจำเป็นต้องพึ่งพา dependent นะคะ หมายถึงจำเป็นต้องพึ่งพาคนอื่นค่ะ ดังนั้นจะไม่อยู่เดี่ยวๆ ในขณะที่ประโยคใจความหลักนะคะ ชื่อว่า independent clause คืออยู่เดี่ยวๆได้ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาใครค่ะ นั่นคือ independent clause นั่นเองสำหรับ subordinate conjunction ตัวอื่นๆนะคะ ไม่ได้มีแค่เฉพาะที่ครูแบบยกตัวอย่างมา ตัวอื่นๆ เช่นคำว่า after after ที่แปลว่าหลังจากค่ะ as นะคะ as as นะคะ if ค่ะ if ก็เป็น subordinate conjunction เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้รายละเอียดของคำว่า if นะคะ มากขึ้นตอนที่เราเรียนรู้เรื่องของ if clause ค่ะ lest นะคะ now once provided นะคะ provided เนี่ยความหมายใกล้เคียงกับคำว่า if เลย provided that นะคะ supposing supposing ก็เหมือนคำว่า provided เลยนะคะ ความหมายเดียวกับ if ก็คือถ้า though t h o u g h though นะคะ ก็เป็น subordinate conjunction เหมือนกันนะคะ กระนั้นแล้วถึงแม้ว่า till until when นะคะ when บอกเรื่องของเวลานะคะ อันนี้จริงๆแล้วเราได้ยินตัวอย่างประโยคบ่อยเลยนะคะ ตอนที่เราเรียนกันเรื่อง tense นะคะ when เนี่ยจะใช้บอกเวลานะคะ where ค่ะ W H E R E where ใช้บอกสถานที่ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น where I was born อ่าณที่ที่ฉันเกิดนะคะ แต่แน่นอนว่าคำว่า where I was born เนี่ยจะไม่อยู่โดดๆนะคะ จะต้องไปเชื่อมอยู่กับประโยคหลัก คำว่า whereas ค่ะ whenever whether wherever นะคะ ก็เป็น subordinate conjunction ตัวอื่นๆนะคะ ที่เป็นตัวเดียวโดดๆ และมี subordinate conjunction ที่มากกว่าหนึ่งคำด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น as long as ค่ะ as long as ก็คือเท่าที่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น as long as I remember เท่าที่ฉันจำได้นะ หรือว่า as much as มากๆ เท่าที่นะคะ as much as as soon as ทันทีที่ค่ะ as though even if if only นะคะ ความหมายก็คือถ้าหมดเลย in order that ก็คือเพื่อว่าค่ะ just as now that provided that rather than so that ทั้งหมดที่กล่าวมาเป็น subordinate conjunction ทั้งหมดเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีมากกว่าหนึ่งคำ ก็ถือว่าเป็นคำเชื่อมด้วยกันนะคะ เป็นสันธานเหมือนกัน เป็น subordinate conjunction เหมือนกันค่ะ ทีนี้มาดูทีละคำกันดีกว่าค่ะคุณผู้ฟัง พร้อมกับตัวอย่างประโยคด้วยนะคะ อย่างคำว่า after after A F T E R after ก็คือหลังจากค่ะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น The girl cried after the boy left. The girl cried after the boy left. เด็กผู้หญิงร้องไห้หลังจากที่เด็กผู้ชายจากไปค่ะ After the boy left นะคะ ก็เป็นส่วนประโยครอง ประโยคหลักก็คือ the girl cried อีกตัวอย่างประโยคนึงนะคะ I went to the karaoke with my friends right after we finished the exam. I went to the karaoke with my friends right after we finished the exam. ฉันไปร้องคาราโอเกะกับเพื่อนๆทันทีที่เราสอบเสร็จค่ะ เราใช้คำว่า right after นะคะ เอา right มาวางข้างหน้า after อีกที เพราะว่าทันทีที่ก็คือหลังจากนั้นทันทีเลยนะคะ มีการเติมคำว่า right ลงไปข้างหน้าคำว่า after ด้วย คำต่อไปค่ะ คือคำว่า because Because B E C A U S E because ที่แปลว่า เพราะว่าค่ะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น The boy was absent because he was ill. The boy was absent because he was ill. เด็กชายขาดเรียนเพราะว่าเขาป่วย I cried because the movie was so sad. I cried because the movie was so sad. ฉันร้องไห้เพราะว่าหนังมันเศร้ามากค่ะ สองประโยคนี้นะคะก็คือประโยคส่วนหลักอยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็ because อยู่ด้านหลังเป็นประโยครองค่ะ คำต่อไปคือคำว่า if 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 ก็คือถ้านะคะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น Stay indoors if it rains. Stay indoors if it rains. อยู่ในร่มค่ะ ถ้าหากว่าฝนตกค่ะ ประโยคหลักก็คือ stay indoors นะคะ ส่วนที่เป็นประโยครองคือ if it rains ตัวอย่างประโยคต่อไปค่ะ If you fail the course, you need to retake it. If you fail the course, you need to retake it. ถ้าเธอสอบตก เธอต้องสอบใหม่นะ ประโยคหลังๆนะคะ ประโยคหลังค่ะ you need to retake it เป็นประโยคหลักค่ะ ส่วน if you fail the course เป็นประโยครอง อย่างที่ครูแบมบอกนะคะ ถ้าเกิดว่าประโยคไหนที่เป็นประโยครอง จะมี subordinate conjunction อยู่หน้าประโยคค่ะ คำต่อไปค่ะคือคำว่า although although ค่ะ A L T H O U G H although ก็คือถึงแม้ว่าค่ะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น Although it was cold, I went swimming. Although it was cold, I went swimming. ถึงแม้ว่าอากาศจะหนาว แต่ฉันก็จะไปว่ายน้ำอยู่ดีนะคะ นั่นคือคำว่า although แน่นอนว่าครึ่งแรกค่ะเป็นประโยคใจความรอง เนื่องจากมีคำว่า although อยู่ในประโยคด้วย อีกตัวอย่างประโยคนึงนะคะ I passed the exam although it was very difficult. I passed the exam although it was very difficult. ฉันสอบผ่านนะคะ ถึงแม้ว่าข้อสอบจะยากมากก็ตาม ก็เป็นการบอกว่าเก่งนะคะ ฉันสอบผ่านค่ะ ข้อสอบยากนะ แต่ก็สอบผ่านนะคะ ประโยคใจความรองก็คือประโยคที่มีคำว่า although ค่ะ although it was very difficult ต่อไปค่ะคำว่า before before ค่ะ B E F O R E B E F O R E before หมายถึงก่อนค่ะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น Clean the room before I go. Clean the room before I go. กรุณาทำความสะอาดห้องก่อนที่ฉันจะไปค่ะ อีกตัวอย่างประโยคนึงนะคะ Apologize before she never returns. Apologize before she never returns. ขอโทษซะก่อนที่เธอจะไม่กลับมาอีกค่ะ คำต่อไปค่ะคือคำว่า since นะคะคำว่า since เนี่ยครูแบบพูดบ่อยมากเลยตอนที่พูดถึงเรื่องของ tense นะคะ โดยเฉพาะ perfect tense since แปลว่าตั้งแต่ค่ะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น He has been busy since he came. He has been busy since he came. เขาเนี่ยยุ่งมาตลอดเลยตั้งแต่เขามานะคะตั้งแต่เขามาถึงเนี่ยเขาก็ยุ่งมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย อีกตัวอย่างประโยคนึงนะคะ I've worked here since two thousand nine. I've worked here since two thousand nine. ฉันทำงานที่นี่มาตั้งแต่ปี สองพันเก้า ค่ะ ก็คือประโยคหลักนะ I have worked here นะคะ since two thousand nine อันนี้ก็เป็นการเชื่อมกับคำนะคะ ก็คือปีนั่นเอง ต่อไปคือคำว่า that ค่ะ that หมายถึงเพราะนั่นนะคะ Hold it up so that everyone can see it. Hold it up so that everyone can see it. ชูมันขึ้นสูงๆสิ เพราะการกระทำแบบนั้น เพราะนั่นจะทำให้ทุกคนมองเห็นมันค่ะ ต่อไปคือคำว่า unless ค่ะ unless unless คือเว้นแต่ว่า U N L E S S นะคะ unless หมายถึงเว้นแต่ว่า เช่น I'll be there at nine unless the train is late. ฉันจะไปถึงที่นั่นตอน เก้าโมง เว้นเสียแต่ว่ารถไฟจะเลทรถไฟจะมาสายนะคะ ถ้าเกิดว่ารถไฟมาสาย ฉันก็อาจจะไปช้ากว่านั้นนั่นเอง ต่อไปคือคำว่า until U N T I L until until หมายถึงจนกระทั่งค่ะ เช่น They did not come until the meeting was half over. They did not come until the meeting was half over. พวกเขาไม่มาจนกระทั่งการประชุมผ่านไปเกินกว่าครึ่งแล้วนะคะ They did not come until the meeting was half over. ประโยคหลักนะคะก็คือ they did not come ส่วนประโยครองก็คือ until the meeting was half over เน้นอีกทีนะคะว่าจริงๆประโยคหลักเนี่ย stand alone ได้เลย อยู่เดี่ยวๆได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องมีประโยครอง ไม่ต้องมี subordinate conjunction ก็ได้นะคะ They did not come จบแล้วใจความสำคัญมีแค่นี้ แต่เพื่อเพิ่มรายละเอียดนะคะ เพื่อให้ข้อมูลเพิ่มเติม ก็เลยมี subordinate conjunction แล้วก็ subordinate clause เพื่อมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าทำไมพวกเขาไม่มาหรือเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ They did not come until the meeting was half over. อีกตัวอย่างประโยคนึงค่ะ Boil the water until it's boiled. Boil the water until it's boiled. ต้มน้ำจนกระทั่งน้ำเดือดนะคะ อันนี้ก็จะเห็นได้บ่อยเลยใน instruction ในการทำอาหารนะคะ วิธีการทำอาหารต่างๆนะคะ ก็จะมีคำว่า until ก็คือต้มไปจนกว่า ต้มไปจนกระทั่ง ผัดไปจนกระทั่งสุก อะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปคำว่า when ค่ะ when คือในขณะที่นะคะ W H E N ยกตัวอย่างประโยคเช่น He is impatient when he is kept waiting. He is impatient when he is kept waiting. เขาเนี่ยจะรู้สึกแบบหงุดหงิดมากไม่อยากรออีกต่อไปแล้ว ในขณะที่เขาจะต้องรอค่ะ และคำสุดท้ายของวันนี้ค่ะ คือคำว่า as soon as as soon as คือในทันทีที่ ในทันทีที่ as soon as คือเขียนแยกกันหมดเลยนะคะ as เว้นวรรค S O O N เว้นวรรค as ค่ะ as soon as ในทันทีที่ ยกตัวอย่างประโยคเช่น I'll leave for the funeral as soon as the meeting ends. I'll leave for the funeral as soon as the meeting ends. ฉันจะออกจากที่นี่เพื่อไปงานศพทันทีที่ประชุมเสร็จค่ะ และอีกตัวอย่างประโยคนึงนะคะ I will go for a lunch as soon as I finish the meeting. I'll go for a lunch as soon as I finish the meeting. ฉันจะไปกินข้าวกลางวันทันทีที่ฉันประชุมเสร็จค่ะ จบกันไปเรียบร้อยนะคะสำหรับ conjunction ประเภทที่สอง ที่มีชื่อว่า subordinate conjunction ค่ะ ก็เป็นประเภทที่สองของ conjunction จากทั้งหมด สาม ประเภทนะคะ ใช้เชื่อมประโยคที่มีความสำคัญไม่เท่ากันค่ะ เป็นประโยคหลักส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็นประโยครองส่วนหนึ่ง โดยที่ subordinate conjunction จะเป็นส่วนเดียวกันกับประโยครอง ไม่ง่ายเลยนะคะคุณผู้ฟังสำหรับคำสันธาน มีข้อควรระวังนิดนึงค่ะสำหรับคนที่คิดว่า subordinate conjunction เนี่ยเหมือนกันกับ relative pronoun หรือเปล่า จริงๆก็คือไม่เหมือนนะคะ ไม่เหมือนกันค่ะ เพราะว่า subordinating conjunction ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคที่ตามหลังค่ะ แต่ทำหน้าที่เป็นคำเชื่อมนะคะ แล้วประธานคือตัวไหน ประธานคือคำที่ตามหลัง subordinating conjunction ต่างหาก ดังนั้นไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกับ relative pronoun อย่าเข้าใจผิดนะคะ ที่ครูแบมพูดทั้งหมดในวันนี้นะคะ คุณผู้ฟังสามารถรับฟังซ้ำและรับฟังตอนอื่นๆย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต ค่ะ สำหรับวันนี้ครูแบมขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการ Hello English รายการสอนภาษาอังกฤษกับครูแบม อาจารย์วิภาดาสุทธิโรจน์ค่ะ สวัสดีค่ะ